อยากมีพื้นที่กว้างๆ ไว้จัดสวนบ้านให้มีfeeling ใกล้เคียงธรรมชาติ หลังนี้ตอบโจทย์รับไอเดียของคุณ ในราคาไม่ถึง 6 ล้าน ที่โครงการชัยพฤกษ์บางบัวทองจาก Land and House หลังนี้ดูโปร่งมากได้พื้นที่มุมสวนเยอะสุดๆ จัดแต่งสวนได้อิสระ มาในฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ บนที่ดิน 71.2 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 224.86 ตารางเมตร ภายในบ้านจะเน้นใช้ช่องรับแสงขนาดกว้างครับทำให้ได้แสงธรรมชาติ เหมาะกับบ้านที่มีพื้นที่ living กว้างๆแบบนี้เลย จัดเป็นโซนนั่งเล่นก็ได้อารมณ์แบบบ้านพักตากอากาศ และที่ชั้นนี้มีห้องที่อยู่ทิศหน้าบ้านด้วยครับ จัดเป็นห้องนอน ห้องทำงาน หรือห้องไว้ใช้งานแบบ private แบบอื่นๆ ก็เหมาะครับ ห้องครัวหลังนี้มีเคาน์เตอร์แบบ L shape มาให้เลยครับ ซึ่งห้องนี้อาจจะทำเป็นครัว pantry แบบฝรั่งก็ได้ ขึ้นมาชั้น 2 จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอนครับ จัดเป็นห้องนอนส่วนตัวได้ทุกห้อง โดย Master Bedroom จะมีขนาดกว้างมาก มีมุมให้จัดเป็น Walk-in Closet ได้ด้วย ยิ่งถ้าคุณกำลังมองหาบ้านในโซนนี้ ต้องนัดมาชมด้วยตาคุณเอง